ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเพื่อนๆชาวบ้านสวนเกษตรพอเพียงของบ่าวชา ทุกท่านครับวันนี้บ่าวชามาอยู่ที่สวนมะม่วงแก้วขมิ้นเช่นเดิมครับวันนี้มาอัปเดตสวนมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ซึ่งวันนี้ลูกค้าสั่งมะม่วงแก้วขมิ้นก็หลายกิโลนะครับการเก็บมะม่วงแก้วขมิ้นวันนี้ก็ เก็บมาได้เกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับซึ่ง มะม่วงแก้วขมิ้นช่วงนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวบ่าวชาพาไปดูกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆช่วงนี้สวนมะม่วงแก้วขมิ้นของบ่าวชานะครับ เขาก็จะติดผลให้เรา ตั้งแต่เดือน พฤศจิกาธันวานะครับเขาก็จะติดช่อดอกแล้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้จะอยู่ในช่วงของลูกกำลังเริ่มแก่นะครับซึ่ง ก็ได้เก็บไปขายบ้างเป็นบางส่วนแล้วนะครับก็ประมาณเกือบ เก็บขายได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าเขาต้องการนะครับเพื่อนๆมะม่วงแก้วขมิ้นปีนี้เขาก็จะออกหลายรุ่นนะครับเพื่อนๆตั้งแต่รุ่น เล็กๆอย่างนี้นะครับช่วงนี้ก็อยู่ชุดรุ่นเล็กๆก็จะเยอะหน่อยนะครับแต่รุ่น ที่เขาติดมาก่อนแล้วนะครับก็สามารถที่จะเก็บขายได้นะครับเพื่อนๆอย่างเช่นต้นพวกนี้นะครับเขาก็จะแซมๆกันไปอย่างนี้ ลูกค้าเขาเห็นนะครับเขาก็จะสั่ง ส่วนมากเขาก็จะสั่งมาทางในไลน์กลุ่มนะครับเพื่อนๆในไลน์กลุ่ม เราก็จะ ตัดส่งให้เขานะครับ ก็ในครั้ง แต่ละครั้งนะครับเขาก็จะรับ ประมาณ ไม่มากนะครับประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับก็ประมาณนี้ ซึ่งช่วงนี้ถือว่าเป็นเราเก็บขาย ใกล้จะเบาบางแล้วนะครับเพราะต้องรอรอรุ่น ต่อไป นะครับที่เขาจะเติบโต นะครับรุ่นแรกๆก็จะประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆขั้วของเขาจะเริ่มเหลืองนะครับรับประทานรสชาติของเขากำลังจะเริ่มมัน นะครับแต่สลูกเล็กๆรุ่น ที่เป็น ติดใหม่ๆนะครับก็ ดกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ สาเหตุที่มะม่วงดกเพราะว่าอะไรเพื่อนๆเพราะว่าในช่วงที่เขาออกดอก เบาชาก็จะมา ฉีดฮอร์โมนนมฮอร์โมนไข่ให้เขานะครับพอฉีดเสร็จแล้ว เมื่อเขาติดลูกเล็กนะครับก็จะมาให้น้ำนะเพราะว่าในสวนเบาชาก็บอกแล้วนะครับว่าสวนเบาชานี่ ระบบน้ำไม่มีนะครับเพราะว่าจะต้องมาสูบน้ำโดยการใช้เครื่องสูบน้ำขนาดเล็กนะครับสูบ รถที่โคนให้เขาเพราะว่าเขาจะ ผลติดมาก็จะไม่ร่วงนะครับแล้วเขาก็จะติดผลให้เราเยอะนะครับยังมองขึ้นไปนะครับโอ้โหเต็มเลยนะครับเนี่ย เต็มเลย ส่วนลูกที่โตๆนะครับวันนี้ก็จะเก็บประมาณสัก หกร้อยบาทนะครับเพื่อนๆประมาณหกร้อยบาทในช่วงเช้า ก็จะได้อาทิตย์หนึ่งก็ได้เก็บอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าออเดอร์ ก็ส่วนมากก็จะเป็นออเดอร์ทางโรงเรียนหรือว่าทางหน่วยงานนะครับเพื่อนๆช่วงนี้สวนมะม่วงแก้วขมิ้นกำลังติดผลเล็กๆนะครับ การดูแลนะครับพอเขาติดผลเล็กๆแล้วเราก็สามารถที่จะให้น้ำ ให้น้ำได้เลยนะครับเพราะว่าที่เคยบอกนะครับก็คือถ้าเกิดว่าช่วงที่เขาจะติดช่อดอกใหม่ๆหรือว่าติดแค่เหมือนกับว่าเป็นเดือยไก่ก็อย่าเพิ่งให้น้ำเพราะว่ามะม่วงแก้วขมิ้นหรือว่ามะม่วงต่างๆนะครับเขาก็จะกลายเป็นใบอ่อนครับแต่ว่าพอเขาติดผลเล็กๆแบบ ลูกขนาดนี้แล้วนะครับอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะให้น้ำได้เลยนะครับให้น้ำปริมาณที่เพียงพอ ถ้ามะม่วงได้น้ำไม่เพียงพอเขาก็จะสลัดลูกลงนะครับเพื่อนๆเขาสลัดลูกลงให้เหลือพอประมาณเท่าที่ต้นเขาจะเลี้ยงได้ นะครับ ปีนี้มะม่วงออกผล ออกดอกมากนะครับเพื่อนๆมองไปทางไหนก็มีแต่ดอกมะม่วงช่อมะม่วงทั้งนั้นเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า อากาศหนาวมากทำให้ ผลไม้ต่างๆนะครับติดดอกติดดอกเยอะออกดอกเยอะนะครับเพื่อนๆออกดอกเยอะแต่ทีนี้เมื่อออกดอกแล้วจะติดผลเยอะไหมนะครับก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของพวกเรานะครับ บางคนหรือว่าบางสวนนะครับ อากาศร้อนมาก็จะเกิดเพี้ยจักจั่นนะครับถ้าเพี้ยจักจั่นลงสวนไหนนะครับมะม่วงก็จะเป็นใบสีดำ พอใบสีดำเสร็จแล้วลูกๆมะม่วงอะไรต่างๆก็จะร่วงออกมาหมดก็จะไม่ติดผลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตดูนะครับว่า สังเกตดูว่า มะม่วงมีเพี้ยจักจั่นเข้ามาหรือยังนะครับเพื่อนๆถ้ามีเพี้ยจักจั่นเข้ามาแล้วเราก็สามารถที่จะ ฉีดพ่นยาได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือแม่บ้านเขาจะสอย สอยแล้วก็จะกองไว้นะครับบ่าวชาก็จะมีหน้าที่ เก็บมะม่วงใส่ ตะกร้านะครับไปเทใส่รถนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคราวหน้าบ่าวชาก็จะมา อัปเดตนะครับว่ามะม่วงติดผลเล็กๆแล้วติดผลแล้วจะดกขนาดไหนนะครับแล้วก็มีปัญหาในเรื่องแมลงหรืออะไรเข้ามาไหมนะครับบ่าวชาก็จะมาอัปเดตให้เป็น วิชาความรู้ดีๆนะครับนำมาให้กับ ท่านผู้ชมชาวบ้านสวนเกษตรพอเพียงได้ชมกันเช่นเดิมครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ